อะไรที่ยังมีคำถาม อะไรที่ยังสงสัย อะไรที่ยังอยากรู้ อัปเดตนโยบายการดำเนินงานที่สำคัญของ สอวช โดยคนวัยยังที่นี่ NXPO Young Talk
สวัสดีครับ ผมปาล์มภาสพงษ์อารีลักษณ์ครับ ผู้อำนวยการฝ่ายระบบบริหารจัดการของภาครัฐ ด้านการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมครับ สภานโยบายนะครับก็คือเป็นคณะกรรมการระดับชาติคณะหนึ่งนะครับที่ทำหน้าที่ดูแลในด้านของการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะครับ ตัวสภานโยบายเองเนี่ยจะดูในด้านหลักๆก็คือดูนโยบายในด้านอวนหรือการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของประเทศนะครับ ฟังก์ชันการทำงานของของสภานโยบายจริงๆก็จะถ้าทุกคนจะคุ้นกับตัวสภาพัฒน์ หรือสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับดังนั้นเขาจะดูในภาพระดับมาโครหรือระดับภาพใหญ่ของประเทศ ส่วนสภานโยบายของเราเองเนี่ยก็จะดูเฉพาะส่วนลงมาในด้านของของด้านอววนที่เราเรียกเป็นชื่อย่อนะครับในด้านอวนเนี่ยครับก็จะประกอบไปด้วยอุดมศึกษาก็คือเราดูแลเรื่องของการเรื่องมหาวิทยาลัยนะครับในด้านของการพัฒนากำลังคนระดับสูงนะครับเรื่องของ วิทยาศาสตร์นะครับผมก็จะเป็น เป็นการพัฒนาองค์ความรู้นะครับผมเพื่อเป็นฐานในการพัฒนาเทคโนโลยีต่อไปนะครับด้านการวิจัยก็เช่นกันก็จะเป็นเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับนวัตกรรมเราก็จะเอาไป สู่การ commercialize หรือการนำไปใช้ประโยชน์ทั้งในเชิงพาณิชย์และและประโยชน์ในเชิงสังคมนะครับผม ซึ่ง ตัวการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมเองเนี่ยก็จะเป็น กลไกหลักสำคัญในการที่จะพัฒนา หรือขับเคลื่อนประเทศไปสู่เป้าหมายของประเทศที่ที่ตั้งไว้ตามยุทธศาสตร์ชาติด้วยครับ สภานโยบายนะครับก็เกิดขึ้นมาพร้อมกับการจัดตั้งกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับโดยที่ในหลักการเนี่ยก็คืออยากให้มีเอกภาพในด้านของนโยบายอวนของประเทศ ก็เลยให้มีสภานโยบายถึงเป็นคณะกรรมการแห่งชาติคณะหนึ่งคณะกรรมการจะดูในภาพรวมทั้งหมดโดยเราควบมีการรวมภารกิจในด้านการอุดมศึกษาเข้ามานะครับเอาสภาวิจัยเดิมที่มีอยู่เนี่ยเข้ามาแล้วก็คณะกรรมการนโยบายวทนหรือหรือที่เรียกว่ากวทนเนี่ยเข้ามารวมกันเหลือเป็นกรรมการชุดเดียวนะครับจะได้มีความมีเอกภาพในการดูแลด้านการนโยบายนะครับตัวองค์ประกอบเองเนี่ยก็จะ มีการมีท่านประธานเนี่ยครับประธานสภานโยบายเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับแล้วก็มีมีรองนายกอีกสองท่านเป็นรองประธาน แล้วก็มีองค์ประกอบเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆนะครับแล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒินะครับก็เรียกง่ายๆว่าเป็นมินิคอรอมอแล้วกันนะครับคอรมอเล็กก็มีมีอำนาจในการดูแลระบบการทำงานของอวนทั้งหมดนะครับผม สภานโยบายนะครับก็ทำงาน ดูแลมีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของนโยบายนะครับเรื่องของแผนเรื่องงบประมาณนะครับ กำกับดูแลกรรมการต่างๆภายในระบบแล้วก็ในเรื่องของการ ดูแลเรื่องกฎหมายนะครับถ้ามีเรื่องจำเป็นก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขระเบียบต่างๆได้นะครับ แล้วก็มีกลไกในการทำงานเช่นการตั้งกรรมการพิเศษเฉพาะเรื่องเพื่อให้การทำงานของสภาเนี่ยคล่องตัวมากยิ่งขึ้นสามารถประชุมเพราะจะเป็นกรรมการชุดที่เล็กลงแต่มีอำนาจแทนสภาทำงานแทนสภานโยบายได้นะครับเพราะสภานโยบายเนี่ยประชุมปีละสี่ครั้งแต่ว่ากรรมการพิเศษก็จะประชุมได้มากกว่านั้นนะครับผม สอวชเนี่ยครับเรา เป็น มีหน้าที่รับผิดชอบงาน ธุรการแล้วก็งาน วิชาการของสภานโยบายนะครับก็ จริงๆเราทำงานการทำงานเนี่ยเราก็เราก็เซิร์ฟสภานโยบายในระดับหนึ่ง ในเชิงที่ว่าเรา เวลามีมีวาระมีเรื่องที่เข้ามาให้สภานโยบายพิจารณาเนี่ยเราก็ต้องเป็นคนกลั่นกรองเป็นคนให้ความคิดเห็นให้ข้อคิดเห็น ประกอบการตัดสินใจของสภานะครับรวมถึง รวมถึงการไป work กับหน่วยงานต่างๆในระบบที่จะ ที่จะเขาอยากจะมีเสนอเรื่องเข้ามาให้สภานโยบายพิจารณา แต่ว่าในการทำงานจริงๆแล้วเนี่ยเรามีมีสำนักงานเราทำงานหลายๆด้านเนาะก็ มันมีการวิจัยนโยบายเพื่อเพื่อเป็นฐาน ในการที่จะพัฒนานโยบายซึ่ง ข้อเสนอที่เข้าไปที่สภานโยบายสภานโยบายเนี่ยบางทีบางเรื่องก็จะเป็นเรื่องที่สอวช เอ่อ initiate ขึ้นมาเองคือเรามีการศึกษาวิจัยแล้วก็พัฒนาเป็นข้อเสนอนโยบายเข้ามาแล้วก็เข้าไปที่สภานโยบายมีหน่วยงานอื่นที่เสนอเข้ามาเราก็เข้าไปทำงานร่วมกันซึ่งเราทำงานใกล้ชิดกับทั้งทางสกสวครับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมแล้วก็ทางสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนะครับเพราะทั้งสองขานี่ก็ดูด้านววนอีกขาหนึ่งด้านอุดมศึกษาเราก็ต้องทำงานควบคู่กันไปเหมือนเป็น partnership กันแล้วก็กับหน่วยงานอื่นๆก็เช่นกันเราไม่ได้เราไม่ได้เอ่อ passive เหมือนกับว่ารอเขาเสนอเรื่องเข้ามาแต่เวลาที่เราจะเขาจะมีหน่วยงานไหนที่ต้องการเสนอเรื่องเนี่ยเราก็ลงไปทำงานใกล้ชิดทำความเข้าใจกับเขาว่าสภาต้องการเห็นอะไรบ้างอะไรเงี้ยอะไรที่เป็นเป็นเป็นเป้าหมายที่จะ ทำให้ทำให้การพิจารณาเนี่ย มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็สามารถตัดสินใจได้ว่าเราควรจะทำเรื่องไหนไม่ควรทำเรื่องไหน คือนอกเหนือจากงานที่กึ่งๆเป็นงานรูทีนอย่างเช่นงาน approve การงานพิจารณา นโยบายแล้วก็แผนด้านอวนนะครับแล้วก็งานด้านการ ตั้งกรอบงบประมาณด้านอวนของประเทศเนี่ยก็จะมีงานนโยบายที่เป็นเชิง เชิง เฉพาะเจาะจงลงไปอย่างเช่น มีการสภานโยบายมีการเห็นชอบการจัดตั้งหน่วยบริหารจัดการทุนตั้งแต่ตอนสมัย ที่เราตั้งกระทรวงใหม่ๆครับก็จะมีสามหน่วยงานก็คือที่เรารู้จักในบพข บพค บพทนะครับผม แล้วก็มีการเห็นชอบการจัดตั้งกองทุน กองทุนนวัตกรรมนะครับอันนี้ก็จะเป็นกองทุนที่ไม่ได้เป็นกองทุนในภาครัฐแต่เป็นกองทุนของ สภาอุตสาหกรรมเขาเป็นคนบริหารจัดการแล้วก็ทำหน้าที่ในการส่งเสริมนวัตกรรมในภาคเอกชนนะครับรวมไปถึงการออกระเบียบต่างๆที่จะ ส่งเสริมการทำงานในระบบอย่างเช่นอย่างเช่นตัวระเบียบการให้ทุนเอกชนซึ่งแต่เดิมเนี่ย หน่วยงานเขามีมีความ ในหน่วยงานในหน่วยงานในระบบเนี่ยก็จะมีความคิดว่าเงินของภาครัฐเราไม่สามารถให้เอกชนได้แล้วก็ มีระเบียบตัวนี้มาเพื่อ ensure ว่าหน่วยงานเนี่ยสามารถให้ทุนไปที่เอกชนได้นะเพื่อให้เขา เอาเงินเนี่ยไป ไปพัฒนาผลงานในพัฒนานวัตกรรมที่สามารถ commercialize สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับผมมีการมีพระราชบัญญัติ ส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยนวัตกรรม ครับอันนี้ก็ก็ก็เป็นแนวคิดเดียวกับเขาเรียกว่า Bayh-Dole Act ของอเมริกานะครับแล้วก็ประกาศใช้ไปแล้วนี้ก็ ก็จะเป็นการขับเคลื่อนกันงานผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ มี ในด้านอุดมศึกษาก็มีมีมีการจัดตั้งกองทุนการอุดมศึกษานะครับที่พูดถึงไปตอนต้นนะครับกองทุนนี้ก็จะมาทำงาน ในด้านของการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษาเพื่อให้เพื่อให้สามารถทัดเทียมกับ มหาลัยชั้นนำในโลกได้นะครับแล้วก็มี มีเรื่องของเราเรียกว่า Higher Education Education Sandbox นะครับหรือการจัดการศึกษาที่แตกต่างไปจากมาตรฐานการอุดมศึกษาก็จะทำก็จะช่วยให้ สถาบันอุดมศึกษาเนี่ยสามารถจัดหลักสูตรต่างๆที่อาจจะ ไม่ตรงกับมาตรฐานเดิมทีเดียวที่ที่ที่มีการใช้ใช้งานกันมานะครับเพื่อให้มีหลักสูตรที่มีความทันสมัยมากขึ้นเราทดลองทำในบางหลักสูตรแล้วก็ถ้าเกิดมี ผลสำเร็จผลสำเร็จที่ดีเนี่ยก็จะมีการนำข้อเสนอไปปรับปรุงมาตรฐานอุดมศึกษาในอนาคตต่อไป งานที่สภานโยบายขับเคลื่อนเนี่ยจริงๆเรากระทบกับหลายๆ stakeholder เลยนะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนาะ อย่างถ้าเห็นได้ชัดเลยเนี่ยอย่างอุดมศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ย คือเราพัฒนาบัณฑิต นะครับ ก็จะมี เป็นการสร้างบุคลากรคุณภาพเพื่อจะไปขับเคลื่อนในภาคส่วนต่างๆ ไม่เฉพาะเอกชนทั้งภาครัฐ หรือบางส่วนอาจจะไปทำงานในเป็นเป็นไปตั้งสตาร์ทอัพไปตั้งวิสาหกิจเริ่มต้นก็ได้ หรือไปทำงานพัฒนาชุมชนก็ได้นะครับ รวมไปถึงเราไม่ได้ทำ บุคลากรอาจจะไม่เฉพาะในประเทศเดียว เราก็ดึง นักศึกษาที่มีคุณภาพจากต่างประเทศเข้ามาได้นะครับ เข้ามาเรียนคือมันไม่ได้การสร้างองค์ความรู้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากเฉพาะการพัฒนาคนในประเทศอย่างเดียว การดึงคนต่างประเทศเข้ามาก็จะช่วย เพราะว่ามีการแลกเปลี่ยนความรู้ไอเดียวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยครับ ก็จะส่งเสริมให้การ พัฒนาบุคลากรเนี่ยมีมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นครับ รวมไปถึงงานด้าน ววนเนี่ย เราทำทั้งในเชิงของทางภาคเศรษฐกิจ ทั้งเป็นเศรษฐกิจ ที่เป็นที่เป็นภาคอุตสาหกรรมเลย หรือเป็นเป็นภาคการบริการ เป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ เราก็จะมีมีงานวิจัยต่างๆ ที่อยู่ในด้านสังคมศาสตร์อย่างเงี้ยครับ รวมไปถึงการลงไปพัฒนาพื้นที่ชุมชนสังคม หรือว่าการการแก้ปัญหาความยากจนอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็อยู่ในวิสัยของงานที่สภานโยบายรับผิดชอบได้ โดยการนำเอา นำเอาระบบนำเอา ส่วนประกอบต่างๆในในระบบอวนเนี่ยลงไปขับเคลื่อนการพัฒนา ปัจจุบันเรามีเรามีเว็บไซต์เนาะก็ ที่จะประชาสัมพันธ์แล้วก็เผยแพร่ข้อมูลของสภานโยบายนะครับ ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ็กซ์ พี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตามที่ขึ้นข้างล่างเนี่ยนะครับผม แล้วก็มี จริงๆแล้วเรามีการทำรายงานการรายงานผลการดำเนินงานของสภาด้วย ซึ่งจะออกทุกปีนะครับ ก็ตอนนี้เรามีมีของปีแรกแล้ว แล้วก็เนี่ยครับฉบับนี้นะครับ ก็เป็นฉบับแรกของของสภานโยบาย แล้วก็เผยแพร่จริงๆสามารถก็มีในเว็บไซต์ก็มี แล้วก็มีในรูปเล่มก็มีนะครับผม ก็จริงๆแล้วในเว็บไซต์เนี่ยครับเอ่อ เรากำลังทำเวอร์ชันใหม่อยู่เนาะแต่ว่าทั้งเวอร์ชันเก่าแล้วก็เวอร์ชันใหม่เนี่ยข้อมูลก็จะ ไม่ได้หนีกันมาก แต่ว่าเวอร์ชันใหม่จะจะจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แต่โดยหลักแล้วก็จะมี มีในเรื่องของภาพรวมนะครับในเรื่องของพื้นพื้นฐานของสภา เช่นองค์ประกอบมีใครบ้างอยู่ในกรรมการนะครับผมแล้วก็เราก็มีอำนาจหน้าที่อะไรบ้าง รวมไปถึงเราเผยแพร่ ผลการทำงานในลักษณะของ รายงานการ เรื่องของข้อมูลการประชุมสภาครับทุกครั้งที่มีการประชุมเราเผยแพร่ทั้งหมด ไม่ว่าสภาจะมีมติเรื่องอะไรนะครับผมก็จะให้ประชาชนได้รับทราบว่าสภานโยบายมีมติเรื่องอะไรไปบ้าง รวมไปถึงข้อมูลในเรื่องของกฎระเบียบต่างๆ ที่สภานโยบายเนี่ยเป็นเป็นคนออกนะครับผมเพื่อให้หน่วยงานสามารถเข้ามาสืบค้นได้ สมมติว่าสมมติว่าหน่วยงานเนี่ยจะรู้ว่าระเบียบการให้ทุนเอกชนเนี่ยมัน มันทำงานยังไงก็จะมามาหาได้ตรงนี้ได้นะครับผมรวมไปถึงการเผยแพร่ในอนาคตเราจะมีการเผยแพร่ผลงาน ของหน่วยงานในระบบทั้งหมดนะครับโดยที่ให้เขา นำเสนอมาแล้วก็มีการจัดรูปแบบนะครับแล้วก็เผยแพร่ให้หน่วยให้ประชาชนรับทราบว่าในระบบอวนนี้เราทำงานอะไรกันบ้างจากจากเคสตัวอย่างที่ที่ที่หน่วยงานนำเสนอนะครับเพื่อจะให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ก็เว็บไซต์เดิมปัจจุบันก็จะมีข้อมูลทั้งหมดที่พูดมาอาจจะยังไม่เห็นผลงานทั้งหมดของหน่วยงานนะครับก็สามารถดูได้ปัจจุบันก็ดูได้แล้วแต่ว่าตัวใหม่ก็จะเสร็จประมาณช่วงเดือนกันยายนปีนี้ครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากติดตามผลงานของสภานโยบายต่อไปในอนาคตนะครับรวมถึงถ้า หากว่ามี หน่วยงานไหนๆหน่วยงานไหนก็ได้นะครับผมที่มีประเด็นหรือมีเรื่องอะไรที่ที่ที่ต้องการให้สภานโยบายช่วยขับเคลื่อนก็สามารถส่ง ข้อมูลส่งประเด็นต่างๆมาให้กับทางสอวช.ได้นะครับก็สอวช.จะพิจารณาแล้วก็ทำงานอาจจะทำงานร่วมกันกับหน่วยงานนั้นๆเพื่อพัฒนาข้อเสนอเพื่อให้สภานโยบายพิจารณาต่อไปนะครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ